ครับ สวัสดีครับ สำหรับปฏิบัติการนี้ก็จะเป็นปฏิบัติการเรื่องอาความดันสูญเสียภายในท่อนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนหลักๆนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือตัวชุดทดลองนะครับ เป็นชุดสาธิตความดันสูญเสียภายในท่อนะครับ และส่วนที่ สอง ก็คือตัว Hydraulic Bench เนี่ยนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าในส่วนที่หนึ่งนะครับสำหรับชุดสาธิตของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยท่อชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นท่อที่มีการขยายพื้นที่หน้าตัดนะครับ หรือจะเป็นท่อที่มีการ ลดพื้นที่หน้าตัด นะครับ แล้วก็จะเป็นข้องอต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้องอแบบ elbow คือข้องอที่มีการหักตัวทันทีทันใดนะครับ แล้วก็ข้องอที่เป็นแบบมีรัศมีนะครับ และส่วนสำคัญก็คือจะเป็นตัววาล์วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น globe valve และ gate valve นะครับ ครับ แล้วก็จะมีตัว มาตรวัดความดันต่างๆนะครับ และในส่วนที่สองนะครับ ตัว Hydraulic Bench เนี้ยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ถังเก็บน้ำที่อยู่ด้านในนะครับ แล้วก็มีปั๊มน้ำนะครับสำหรับ สอง ส่วนนี้จะทำงานร่วมกันนะครับ โดยที่ ตัว Hydraulic Bench เนี่ยครับจะทำการปั๊มน้ำมายังทางเข้าของชุดทดลองนะครับ ผ่านช่องทาง Inlet นะครับ หลังจากนั้นน้ำก็จะไหลผ่านท่อในส่วนต่างๆนะครับ จะเห็นได้ว่า ในชุดทดลองของเรานะครับ จะมีท่อสีฟ้าและสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งท่อสองเส้นทางนี้นะครับ จะมี ข้อต่อข้องอที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งการทดลองของเราเนี่ยนะครับ จะเลือกทดลองทีละท่อนะครับ ครับสำหรับตัวการทดลองของเรานะครับ เมื่อเราทำการเปิดปั๊มที่ Hydraulic Bench เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นเราจะต้องมาทำการเลือกนะครับ ว่าเราต้องการทดลองที่ท่อวงจรไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการทดลองวงจรท่อสีฟ้านะครับ เกตวาล์วนะครับ หรือวาล์วที่ประจำตำแหน่งของวงจรท่อสีน้ำเงินเนี่ยจะต้องถูกปิดสนิท นะครับ ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราต้องการทดลอง ท่อวงจรสีน้ำเงินนะครับ โกบวาล์วนะครับ หรือวาล์วประจำท่อสีฟ้าเนี่ยครับจะต้องถูกปิดสนิท ต่อไปนี้จะเป็นการยกตัวอย่างของท่อวงจรสีฟ้านะครับ หรือก็คือตัวโกบวาล์วของเรานะครับ นั่นหมายความว่าตัวเกตวาล์วของเรานะครับ จะต้องปิดสนิทนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการปรับวาล์วนะครับ ให้ได้ความดันเท่ากับที่เราต้องการทำการทดลองนะครับ โดยที่ ความดันตกคร่อมของตัว โกบวาล์วนะครับ จะอ่านได้ที่ pressure gauge ด้านบนนี้นะครับ ในที่นี้จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง บาร์นะครับ เมื่อเราปรับความดันได้ ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ให้รอสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อให้ระบบเข้าสู่ steady state นะครับ หลังจากนั้นนะครับทำการอ่านค่าความดันที่เราหาได้จากชุดทดลองนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในวงจรท่อสีฟ้านะครับ หมายเลขเจ็ดและหมายเลขแปดนะครับ จะเป็นท่อที่มีการขยายพื้นที่หน้าตัดนะครับ เราก็จะไปอ่านค่าที่ ท่อหมายเลขเจ็ดและหมายเลขแปดนะครับ ซึ่งหน่วยที่ได้เนี่ยครับจะเป็นมิลลิเมตรน้ำนะครับ ทำการหาผลต่างนะครับ ก็คือเอามาลบกันนั่นเองนะครับ แต่เมื่อนำไปคำนวณนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนค่าเป็น ในหน่วยเมตรด้วยนะครับ ถัดมานะครับ หมายเลขแปด หมายเลขเก้านะครับ อันนี้จะเป็นท่อตรงนะครับ หมายเลขเก้าและหมายเลขสิบนะครับ จะเป็นท่อที่มีการลดขนาดนะครับ และ หมายเลขสิบห้านะครับ สิบห้า สิบหกนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับ ก็จะเป็นท่อที่มีการ เลี้ยวตัวนะครับ หรือก็ หรือเรียกว่าเป็น ท่อโค้งแบบมีรัศมีนะครับสำหรับตัวเกจวาล์วนะครับ หรือวงจรท่อที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็ ทำในลักษณะเดียวกันนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องทำการย้ายท่อยางนะครับ ที่ต่อเข้ากับ pressure gauge นะครับ ของตัว globe valve เนี่ยครับ ย้ายเข้ามาต่อกับเกจวาล์วก่อนด้วยครับ ครับสำหรับ hydraulic bench เนี่ยนะครับ ก็จะมีความสามารถในการวัดอัตราการไหลได้ด้วยนะครับ โดยจากการตวงน้ำนะครับ สำหรับวิธีการวัดอัตราการไหลก็คือ ใช้อุปกรณ์ในการอุดทางไหลกลับของน้ำนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระดับน้ำตรงนี้นะครับ ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อเพิ่มขึ้นถึงจุดที่เราต้องการนะครับ เราก็ใช้นาฬิกาจับเวลานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการวัดอัตราการไหลเท่ากับ สิบ ลิตรนะครับ ผมก็จะเริ่มจับเวลาเมื่อระดับน้ำมาถึงหมายเลขห้านะครับ และไปหยุดจับเวลาตรงที่เมื่อระดับน้ำอยู่ที่หมายเลข สิบห้า นะครับ เราก็จะได้อัตราการไหลในหน่วยของลิตรต่อวินาทีครับ โดยที่ การดูระดับน้ำเนี่ยนะครับ เราจะต้องมองด้วยระดับสายตาเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถมองมุมอื่นได้ เพราะว่าจะทำให้ระดับน้ำที่เราอ่านค่าได้เนี่ยมีความผิดพลาดครับ โอเคครับ เมื่อจับเวลาแล้วก็วัดอัตราการไหลเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับนำที่อุดทางไหลของน้ำออกด้วยนะครับ ครับสำหรับการย้าย การทดลองจากวงจรท่อสีฟ้าเป็นสีน้ำเงินนะครับ เราจำเป็นต้องอถอดท่อสายยางนะครับ ที่เชื่อมต่อเข้ากับ pressure gauge ออกไปก่อนนะครับ โดยที่วิธีการย้ายก็คือ อ ให้ทำการบีบ ตัวสีดำเนี่ยครับตัวล็อกนะครับ แล้วก็ สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรา ทำการเสียบเข้าไปครับ ทำอย่างนี้ทั้งสองท่อ ครับเมื่อทำการย้ายสายเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเป็นลำดับถัดไปก็คือการไล่ฟองอากาศออกจากท่อสายยางนะครับ โดยที่เราจะต้องปิดวาล์วท่อสีฟ้านะครับ แล้วก็เปิดวาล์วที่ท่อสีน้ำเงินแทนนะครับ แล้วก็เปิดปั๊มน้ำนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการถอดท่อออกมานะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้น้ำเนี่ยไล่ฟองอากาศออกมาก่อน เราค่อยทำการเสียบกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับทำอย่างนี้ ทั้งสองท่อครับ ครับ โดยสรุปปฏิบัติการนี้นะครับ สิ่งที่นักศึกษาจะต้องทำนะครับ ก็คือการปรับความดันตกคร่อมของวาล์วนะครับ ที่ประจำอยู่แต่ละวงจรท่อที่นักศึกษาทำการทดลองนะครับ ปรับให้ได้ค่าความดันที่ต้องการนะครับ หลังจากนั้นนักศึกษาจะต้องทำการจดบันทึกนะครับ ค่าอัตราการไหลนะครับ และความดันตกคร่อมณตำแหน่งต่างๆนะครับ เพื่อที่จะได้นำไปบันทึกผลและคำนวณต่อไปครับ ต่อไปนี้จะเป็นการยกตัวอย่างของท่อวงจรสีฟ้านะครับ หรือ